ครับผม
สวัสดีครับผมพบกับช่องโกโก้ไลท์นะครับ
มาแล้วโกโก้คนนะฮะ
วันนี้เราก็มา
เดี๋ยวทำกล้องให้ผมหน่อย
น้องค่ะดีใจที่น้องจะได้กลับบ้านแล้ว
มาอำลาจักรีนะครับผมมา <laughs> มาอำลาจักรี <laughs> โอ้
ลาก่อนจักรี
หลังจากที่หลังจากที่น้องน้องไปนอนเฝ้าตั้งหลายวัน
เนี่ยครับแถวนี้
อ๋อ
อ่ะ
ตอนนี้เขาก็เดินเขาเดิน
นี่นะครับ
สวัสดีครับผมจักรีแบ่งปันรอยยิ้มนะครับวันนี้เราก็จะกลับ เนี่ยพี่แกอุตส่าห์มาส่งถึงหนองเมฆเลยเนี่ย
อืม
อืม
อุดรธานีถิ่นผม
แล้วจะกี้จะกลับยังไง
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> แล้วก็จะกลับผมว่าจะไปอุดหนุนสามล้อเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆเองใกล้ๆอำเภอ
เอาแล้วที่นี่ที่นี่ยังมีแดงแหนมเนืองอยู่เหรอ
อุดรมีอยู่แล้วครับแดงแหนมเนือง
อ๋อนี่เราอยู่อุดร
สาขาใหญ่ไงอุดรอ่ะ
อ๋อ
เออ
ต้นตำรับอยู่นี่เนาะ
อืม
ผมก็ไปอุดหนุนลงสามล้อเขานะครับเพราะว่าจะหาทำเป็นรายได้อะเข้าจังหวัดตัวเองด้วยเนาะ
อืม
เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆด้วยไม่อยากรบกวนให้แม่มารับครับผม
เขาจะกล้ารับไปไหมเนี่ยปิดหน้าปิดตาจะขนาดเนี้ย
คนใต้ครับผมเป็นคนใต้ละ
จะจะไม่ปาดคอชิงทรัพย์อะไรไปนี่ไหมฮะ
นี่นะครับผมเรา
ก็คือจักรี
เนี่ยเป็นไงผมกลายเป็นดาราเลยนะครับมีกล้องมีกล้องลุมเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ก็หลายตีนอยู่นะฮะที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
โอ้โหอย่าเลยครับ แล้วก็จะกลับเนาะ
ขอให้จักรีโชคดี
เพราะว่าโควิดไว้ให้ให้โควิดซาก่อนนะครับ
นู่นคนอื่นเขาจะมีคนมารับเลยคุณจะไม่มีมารับแบบคนอื่น
เนาะโอ้น่าเศร้า
ผมไม่ให้คนมารับ
น่าเศร้าเท่าผมเซ็ตเหรอ
ชีวิตชีวิตผมน่าสงสารมากทุกคน
อืม
นี่นะครับ
แล้วแล้วยังไงต่อนี่จักรีจะไม่ไปกกอกแล้วเหรอ
ไปโควิดซาก่อนเพราะว่าคือมันถ้าเรากลับไปเนาะมันก็จะได้กักตัวสิบสี่วันนะ
โอ้ อืม
ผมก็เคยไปตรวจอยู่อ่ะที่กรุงเทพอ่ะตอนที่ผมก่อนที่จะมาอ่าไปตรวจแต่ไม่มันไม่พบไงแล้วเราเดินทางมาขึ้นเครื่องมาลงขอนแก่นมันต้องไปสัมผัส
อืม
จักรี
คนหลายพื้นที่ด้วยไง
อืม
มันต้องไป
พี่ลืมกดถ่าย
อะไรนะ
<laughs> พี่มากดเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดแล้วกดแล้วกดเดี๋ยวเราต้องสัมผัสคนหลายนะครับ
เอาใหม่ไหมต้องเอาใหม่ไหมต้องเอาใหม่ไหม
ไม่ไม่ ไม่เป็นไรเราต้องสัมผัสคนเยอะนะครับ
ยืนดีๆยืนดีๆสัมภาษณ์นะโอ้ยเออ
อะไรเหมือนจะเล่นโยคะนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอออยู่ค่ะเออตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเทศบาลหนองเม็ก
เราอยู่หนองเมฆ
อืม
นะครับเป็นไงลงถ่ายผมอะไรงง
แล้วเราคิดว่าอยู่แล้วจะอยู่ยังไงทำยังไง
ผมก็อยู่ถ่ายคลิปวิเคราะห์ปกติไปนั่นแหละแล้วก็ถ่ายคลิปแบบอยู่แบบท้องไร่ท้องนาเนาะ
อืม
เนี่ยมีคนงงนะครับว่าเฮ้ยผมเป็นใครวะ
อืมแล้วทำไมแถวนี้คนก็เขาเขาถือกระเป๋ากันเยอะยังวะ
ผมเป็นดาราดังไง ไม่เยอะไงเขาแบบ
มันเป็นจุดต่อรถเหรอ
นี่ไงจุดต่อรถนนท์
อ๋อคือคือใครมาเขาจะมาส่งกันตรงนี้หรือว่าอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่เหรอเออ
หนองเม็กตอนนี้เขาก็เป็นที่มีขายไก่ปิ้งไก่ย่างเยอะเหมือนกันเลยเนาะ
ตลาด อันนี้ อันนี้เป็นตลาดนะครับ
แต่ตอนนี้ล้างหมดแล้วเนาะ
ล้างดิเพราะว่าโควิด
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวปล่อยให้สถานการณ์กลับมาปกติเราก็เจอกันที่กกอกนะครับเราไม่ทิ้งคิดถึงทุกคนมากนะฮะอย่ากลับไปมากแต่เราต้องทำตามมาตรการของเขานะครับจะไม่เป็นภัยหรือว่าเดือดร้อนต่อสังคมเนาะ
อืม อ่า มีมี เอฟ ซี ถามผมตอนนี้เหม็นบอกว่าทำไมไม่ไปส่งน้องถึงบ้านเลยอ่ะ
โอ้ไม่ได้ครับผมมันเป็นความลับทางราชการโอ้ยหยอกหยอกหยอก
<laughs> กลัวกลัวคนอื่นรู้ไงครับ
บ้านผมจนผมก็เลยแบบเฮ้ยกลัวป่ะ
อืม
สร้างบ้านผมหน่อยเอ้ยหยอกหยอก
เอ อ จริงๆเหรอ
มีคนเดียวที่รู้บ้านจักรี
ไม่มีใครรู้หรอก
ใช่
ลุงสามล้อไง
อ๋อลุงสามล้อเดี๋ยววันหลังเราจะไปถามลุงสามล้อ
ไม่ ไม่ถามแกก็ไม่รู้หรอก
ว่าไอ้ตัวเล็กๆที่แต่งใส่หมวกไทยแลนด์น่ะมันไปอยู่ตรงไหน
<laughs> ใครวะ
คนไหนจะตามไปขยี้จักรีนะครับมาถามสามล้อนะบอกว่าไอ้คนที่ใส่หมวกแบบนี้แต่งตัวแบบนี้น่ะมันบ้านอยู่ตรงไหนพาไปเลยครับ
เนี่ย
ห้าร้อยบาทพาไป
ไม่ได้ไม่ได้เขาว่าไม่คุ้มค่า
ไม่คุ้มค่าเออ
บ้านผมทุกคนมาสร้างบ้านผมเลยนะครับที่ผมน่าสงสารมาก
เอออ่า อ่า ก็เดินทางปลอดภัยเด้อไป
โอเคโอเคบ๊ายบาย
โอ
อ่ะ
เจอกันทุกคน
เคครับผม
ไปเจอกันทุกคน
โอเค
เออเดินไปทางไหนอ่ะ
เดินทางนู้นไง
โอ
ไปตรงโน้นนู่นไง้สามร้อยอยู่ตรงนู้น
สามร้อยอยู่ตรงนู้นนะครับ
ไปก่อนนะอุดหนุนสามล้อก่อน
นู่นดูตลาดนะครับล้างเลยนั่นน่ะ
ไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย
ไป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 
บ๊ายบายนะครับ
ไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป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  เดี๋ยวตอนนี้น้องจักรีลาแล้วกกอกอีกคนแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามน้องจักรีนะจักรีก็เดี๋ยวคงไลฟ์คุยกันเนาะแชทคุยกันนะ กี่วันกี่วัน สามวัน
สาม
สองวัน โอ้ โอ้โหสรุปมันตกลงมันจะไปกักตัวอะไรวะสองวันสามวัน
<laughs> ไม่กล้า
มันไปไม่รอดนะผมว่าเดี๋ยวสักครู่วันสองวันมันก็ต้องเช็คโทรหาเราให้เรามารับ
น่าจะ เออสงสัยอยากกลับบ้านเฉยๆมั้งเนาะ
หนึ่ง เออ
ตลาดล้างครับ
เผลอๆมันไม่เข้าด้วย
โอ้โหคิดโควิดนะครับ
ดู โอเคนะครับก็เดี๋ยวของคุณก็
อ่ะ
bye bye
ครับผม
ไปแล้วนะไปก่อนแล้วนะ
โชคดีครับพี่ชานครับผม
โชคดี bye bye
ครับบ๊ายบาย